สวัสดีนักศึกษาทุกท่านนะครับสำหรับรายวิชาโครงงานนะครับวันนี้เราพบเป็น กันเป็นครั้งที่สองนะครับสำหรับเรื่องการจัดทำเอกสารโครงงานนะครับ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับเราได้พูดคุยเกี่ยวกับการจัดกลุ่มกระบวนการขั้นตอนวิธีการในการดำเนินโครงงานไปแล้วนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงนะครับกระบวนการในการจัดทำเอกสารอยู่สองตัวนะครับก่อนหน้าที่เราจะทำเอกสารได้ในวันนี้นะครับนักศึกษาต้องมั่นใจว่าหนึ่ง นักศึกษาได้กลุ่มโครงงานวิชาชีพแล้วซึ่งวันนี้อาจารย์เจนจะส่ง share sheet ไปให้นะครับ share sheet ไปให้ให้นักศึกษากรอก สมาชิกกลุ่มโครงงานนะครับนักศึกษาก็เข้าไปกรอกสมาชิกกลุ่มโครงงานของตนเองนะครับโดยให้ตัวแทนไปกรอกนะครับกลุ่มละหนึ่งคนก็พอนะครับวันนี้เราจะกรอกชื่อนามสกุลรหัสนักศึกษาก่อน นะ นะครับก็ไปตกลงกันใน กลุ่มของนักศึกษาว่าเรามีกระบวนการขั้นตอนการทำงานอย่างไรนะครับจากนั้นเราก็จะเริ่มทำเอกสารอยู่สองส่วนนะครับเราจะเริ่มทำเอกสารอยู่สองส่วนนะครับทีนี้เรามาดูเอกสารส่วนแรกที่เราจะเริ่มทำกันในวันนี้นะครับ ก็คือเอกสารที่มีชื่อว่าแบบสำรวจสถานประกอบการนะครับแผนกวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล นะครับ และกราฟิกนะครับวิทยาลัยเทคโนโลยีการจัดการเพชรเกษมนะครับ สำหรับวัตถุประสงค์ของแบบสำรวจสถานประกอบการนะครับ นะก็เพื่อให้นักศึกษาได้ใช้เป็นแนวทางนะครับเข้าไปสำรวจว่าเวลาเราไปถึงสถานประกอบการเนี่ยเราจะต้องสำรวจอะไรบ้างนะครับเวลาเราไปถึงสถานประกอบการเนี่ยเราจะต้องสำรวจอะไรบ้างนะครับทีนี้ในแบบสำรวจสถานประกอบการเนี่ยแบ่งออกเป็นสามส่วนหลักๆนะครับก็คือส่วนที่หนึ่งสำรวจสภาพทั่วไปของสถานประกอบการ นะครับประกอบไปด้วยการ สำรวจชื่อสถานประกอบการนะครับการสำรวจประเภทธุรกิจ การสำรวจประเภทสินค้าและบริการนะครับซึ่งสามหัวข้อนี้นะครับเรามาแยกย่อยกันนะครับอันดับแรกเลยก็คือชื่อสถานประกอบการนะครับชื่อสถานประกอบการก็คือชื่อของกิจการนั้นๆที่เขาเปิดมานะครับเช่นเป็นร้านขายของชำ นะถ้าร้านขายของชำเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มีป้ายชื่อบอกนะครับแต่อาจจะเป็นร้านป้าติ๋มร้านป้าไก่อะไรแบบนี้ถูกไหม นะครับเราก็สามารถที่จะไปตั้งชื่อตามชื่อที่คนแถวนั้นเรียก ได้นะครับนะตั้งชื่อตามชื่อที่คนแถวนั้นเรียกได้ในกรณีสถานประกอบการนั้นเป็นสถานประกอบการเล็กๆที่ไม่ได้มีการจดทะเบียนที่ไม่ได้มีการตั้งชื่อร้านอย่างเป็นกิจลักษณะนะครับเราก็สามารถที่จะคุยกับเขาได้ว่า โดยทั่วไปเนี่ยเขาเรียกกันว่าอะไรนะครับคนละแวกนี้หรือลูกค้าหลักๆเนี่ยเขามาเขามาซื้อเนี่ย นะครับเขาเรียกร้านนี้ว่าร้านอะไร นะครับจากนั้นนะครับประเภทธุรกิจเป็นประเภทแบบไหนนะครับเราเรียนไปแล้วนะครับไม่ว่าเป็นธุรกิจ รายผลิตนะครับ นะครับธุรกิจ ตัวแทนจำหน่ายนะครับธุรกิจค้าปลีกธุรกิจค้าส่งนะครับธุรกิจการให้บริการ นะครับเราก็ไปเลือกนะครับว่า สถานประกอบการที่เราไปทำเนี่ยไปทำโครงงานเนี่ยเป็นธุรกิจประเภทไหนนะครับเป็นธุรกิจประเภทไหน นะอ่ะทีนี้นะครับนอกจากประเภทของธุรกิจแล้วเราก็ต้องมาดูว่าประเภทของสินค้านะครับสินค้าเป็นอะไรถ้าเป็นสินค้าเช่นสินค้าเป็นผลิตภัณฑ์อาหารผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มผลิตภัณฑ์ยารักษาโรคผลิตภัณฑ์เครื่องอุปโภคบริโภคหรือผลิตภัณฑ์ที่ เครื่องสำอางเวชภัณฑ์ต่างๆนะครับเราก็สามารถบอกได้เลยนะว่าเขาขายอะไรขายอาหารและเครื่องดื่มนะครับขายสินค้าอุปโภคบริโภคทั่วไปนะครับหรือขายของที่ระลึกนะครับหรือขายเครื่องปั้นดินเผาเราก็ระบุชื่อสินค้าลงไปได้เลยนะครับส่วนส่วนของการให้บริการเนี่ยเขาให้บริการอะไรสมมุตินะครับถ้าเป็นธุรกิจที่เป็นการให้บริการเช่นให้บริการรับออกแบบ งานรับถ่ายภาพรับตัดต่อวิดีโอรับต่อเติมบ้านนะครับรับซ่อมบ้านรับ ออกแบบรับสารพัดรับอะครับที่ที่ที่เขาไม่มีตัวสินค้านะครับที่เขาไม่มีตัวสินค้าแต่เมื่อเราไปว่าจ้างเขาเนี่ยเขามาทำให้เป็นเป็นเป็นจ็อบนะเป็นการใช้แรงอะไรแบบนี้นะครับเป็นการใช้แรงใช้สมองใช้ดีไซน์อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าธุรกิจการบริการนะครับเราก็ต้องสำรวจให้ได้ในสามหัวข้อหลักๆเนี่ยชื่อสถานประกอบการนะครับประเภทธุรกิจประเภทสินค้าและบริการ นะครับจากนั้นในหัวข้อที่ หนึ่งจุดสาม เนี่ย มันจะมีหัวข้อย่อยลงมาอีกก็คือ บริการเพิ่มเติมสำหรับผู้ซื้อสินค้าถ้ากรณีเป็นธุรกิจที่มีสินค้าจำหน่ายนะครับนะบริษัทหรือสถานประกอบการมีบริการอะไรเพิ่มไหมถ้ามีเราก็ติ๊กเช่น มีเป็นบริการส่งสินค้าฟรีหรือมีค่าใช้จ่าย ถ้าเป็นการส่งสินค้าแบบมีค่าใช้จ่ายนะครับก็ค่าบริการกี่บาทก็บอกก็ระบุไปนะครับการเปลี่ยนสินค้าใหม่ในระยะเวลาที่กำหนดซึ่งถ้าเป็นร้านขายของชำทั่วไปเนี่ยการเปลี่ยนสินค้าก็ไม่มีอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นร้านขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าเราจะเห็นว่าหรือเอาง่ายๆร้านขายโทรศัพท์เนี่ยถ้าเครื่องมีปัญหาเปลี่ยนได้ภายในเจ็ดเปลี่ยนเครื่องใหม่ภายในเจ็ดวันเห็นไหมเนี่ยครับเรียกว่าการเปลี่ยนสินค้าภายในระยะเวลาที่กำหนดเราก็ไปดูว่าสถานประกอบการที่เราไปทำเนี่ยเขามีบริการนี้ไหมนะครับนอกจากนั้นมีการรับประกันสินค้าไหมมีการจัดโปรโมชั่นสินค้าไหมอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องสำรวจถ้าไม่มีเลยก็ไม่ต้องติ๊กข้อไหนเลยนะครับแต่ถ้ามีก็ติ๊กเฉพาะข้อที่มีนะครับ ส่วน หนึ่งจุดสามจุดสอง นะครับ เป็นหัวข้อของ ธุรกิจบริการนะครับ ถ้าเรามี เป็นธุรกิจขายสินค้าเราก็ติ๊กแค่ หนึ่งจุดสามจุดหนึ่ง นะครับ แต่ถ้าเป็นธุรกิจบริการเราก็ลงมาติ๊กแค่หัวข้อ หนึ่งจุดสามจุดสอง นะครับ การบริการเพิ่มเติมสำหรับผู้รับบริการนะครับ เช่นการรับประกันสินค้า นะครับ อ้าว ให้บริการมีการรับประกันสินค้าได้ยังไง เช่น บริการล้างรถ บริการซ่อมรถ เห็นไหม บริการซ่อมรถเนี่ย ถ้าสมมุติว่าลูกค้ามาซ่อมที่บริษัทเราหรือที่สถานประกอบการ สถานประกอบการเองก็ต้องมีการรับประกันว่าการซ่อมครั้งนี้ ถ้าซ่อมไปแล้วมันมีปัญหาในระยะเวลาที่กำหนดให้กลับมาหาเขา นะ เขาจะยินดีมีการบริการตรวจเช็คให้นะครับ ถ้าเป็นที่วัตถุดิบหรือสิ่งที่เขาซ่อมไปแล้วไม่ได้คุณภาพ เขาก็เปลี่ยนให้ฟรีอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนลดค่าบริการ โปรโมชั่นบริการ อันนี้ในกรณีถ้ามีเราก็ติ๊กนะครับ ถ้าไม่มี เราก็ไม่ต้องติ๊กแค่นั้นเองนะครับ ถ้าไม่มีเราก็ไม่ต้องติ๊ก นะครับ ต่อมา หนึ่งจุดสี่ ชื่อนามสกุลผู้ประกอบการเจ้าหน้าที่ผู้ให้ข้อมูลนะครับ ผู้ประกอบการก็คือเจ้าของธุรกิจ หรือถ้าเราไปติดต่อบริษัทเนี่ยเราอาจจะไม่มีโอกาสได้เจอเจ้าของธุรกิจหรอกนะครับ เราอาจจะเจอหัวหน้างาน เราอาจจะเจอผู้บริหาร เราอาจจะเจอฝ่ายบุคคล เราก็กรอกชื่อนามสกุลตำแหน่งเบอร์โทรศัพท์อีเมล แล้วก็วิธีติดต่อนะครับของคนที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ซึ่งเราก็จะติดต่อเป็น Facebook นะครับ เป็นช่องทางหลักนะครับ สถานที่ตั้งนะครับ สถานที่ตั้งคือสถานที่ตั้งของสถานประกอบการนะครับ ที่อยู่หมู่ถนนตำบลอำเภอจังหวัดรหัสไปรษณีย์โทรศัพท์นะครับ ถ้าเป็นกรุงเทพนะครับ อ่านะครับ ก็จะไอ้พวกตำบลอำเภอเนี่ยก็จะไม่มีใช่ไหม จะจะมีแขวงกับเขตนะ นะ นะครับ ก็จะเป็นอย่างหนองแขมเนี่ยก็เป็นแขวงหนองแขมเขตหนองแขมอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ เราก็ไปดูที่อยู่ให้ดีนะครับ สถานประกอบการตั้งตั้งมาแล้วเป็นระยะเวลากี่ปีนะครับ เราก็สำรวจมาให้เรียบร้อยนะครับ สิ่งที่สำคัญคือภาพถ่ายนะครับ สิ่งที่สำคัญคือภาพถ่ายทุกครั้งที่เราไปสำรวจเนี่ยเราต้องมีภาพถ่ายสถานประกอบการ ซึ่งภาพถ่ายสถานประกอบการก็ถ่ายได้จากโทรศัพท์ทั่วไปนะครับ อย่างเช่น รูปภาพสถานประกอบการเขาบอกเลยภาพถ่ายสถานประกอบการ ตรงนี้ก็คือภาพถ่ายที่เห็นตัวสถานประกอบการ นะครับ เห็นตัวสถานประกอบการทั้งหมดนะครับ เออ มีการวาดแผนที่นะแผนที่ของสถานประกอบการว่าสถานประกอบการตั้งอยู่ที่ไหนเดินทางยังไงนะครับ มีการใส่คำอธิบายนะครับว่าเดินทางโดยรถอันนี้ไปยังไงเดินทาง เข้าซอยไหนเลี้ยวอะไรยังไงนะครับ ถ้าเป็นรถยนต์ส่วนตัวต้องไปยังไง ถ้าเป็นรถโดยสารประจำทางมีรถผ่านไหมนะครับ ก็คือในส่วนของคำอธิบายนะครับ ต้องนักศึกษาต้องอธิบายมานะครับ อ่ะต่อมาส่วนที่สองปัญหาของสถานประกอบการที่เกี่ยวกับการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้นะครับคำถามนี้เป็นคำถามที่เกี่ยวกับการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้นะครับนะเรามาดูคำถามที่ สองจุดหนึ่ง นะครับปัญหาด้านสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์การดำเนินงานของสถานประกอบการ สถานประกอบการมีสื่อโฆษณาไหมมีการปรับปรุงสื่อโฆษณาอยู่ตลอดเวลาไหมมีการมีส่วนงานที่เขาทำคอยทำสื่อโฆษณาให้ไหมอ่ะถ้ามีถ้าเขาบอกว่ามีนะครับมีส่วนงานที่ดูแลอยู่แล้วมีโฆษณาอยู่แล้วมีการอัปเดตโฆษณาสื่อโฆษณาอยู่แล้วแสดงว่าเขาไม่มีปัญหาด้านนี้นะแสดงว่าเขาไม่มีปัญหาด้านนี้นะเพราะฉะนั้นข้อ สองจุดหนึ่ง เขาก็จะไม่ตอบเพราะว่าทุกอย่างเขามีอยู่แล้วแต่ถ้าเมื่อไหร่เขาไม่มีทีมงานสร้างสื่อโฆษณาเขาไม่มีป้ายโฆษณาเขาไม่มีกระบวนการโฆษณาเลยนั่นคือการประสบปัญหาของเขาแล้วนะครับว่าเขาไม่มีช่องทางในการโฆษณาผ่านเทคโนโลยีนะครับเช่น Facebook Twitter YouTube นะครับ ไอ จี นะครับ TikTok เนี่ยเขาไม่มีสื่อโฆษณาผ่านระบบพวกนี้เลยนะครับถ้าเขาไม่มีนะครับเราก็เขียนว่าเขาไม่มีแต่ถ้าเขามีเราก็เขาก็จะไม่มีปัญหาอยู่แล้วใช่ไหมเออถ้าเขามีเราก็ไม่ต้องเขียนอะไรนะครับแต่ถ้าเขาไม่มีเราก็เขียนไปว่าปัญหาที่มีคือไม่มีการสร้างสื่อโฆษณาผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆอะไรพวกนี้นะครับนะทั้งนี้ทั้งนั้นส่วนที่สองถ้าทั้งสามข้อสถานประกอบการไม่มีปัญหาเลยทั้งสามข้อสถานประกอบการไม่มีปัญหาเลยเราทำโครงงานให้เขาไม่ได้แล้วนะเพราะเราก็ไม่รู้จะไปทำอะไรเหมือนกันนะครับเราก็ไม่รู้จะไปทำอะไรเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเวลาหาสถานประกอบการก็พยายามหาสถานประกอบการที่เขาประสบปัญหาต่างๆเหล่านี้นะเขาประสบปัญหาต่างๆเหล่านี้ทีนี้เรามาดูข้อ สองจุดสอง ปัญหาด้านการนำเทคโนโลยีสารสนเทศไปประกอบการดำเนินกิจการของสถานประกอบการนะครับการนำเทคโนโลยีสารสนเทศไปดำเนินกิจการของสถานประกอบการคืออะไรเช่นมีการเปิดร้านค้าออนไลน์ไหมมีการขายผ่านระบบออนไลน์ไหมมีการใช้โซเชียลมีเดียให้เกิดประโยชน์ในทางธุรกิจไหมเช่นมีการสร้างเพจมาประชาสัมพันธ์ข้อมูลมีการสร้างเว็บไซต์มาประชาสัมพันธ์ข้อมูลไหมเออถ้ามีก็ถือว่าเขาไม่มีปัญหาด้านนี้แต่ถ้าไม่มีก็ถือว่าเขามีปัญหาแต่ถ้าสมมติเขามีแต่เขามีแค่เว็บไซต์อย่างเดียว เออเขามีแค่เว็บไซต์อย่างเดียว เขาไม่มีเพจ เขาไม่มี ไอ จี เขาไม่มี Twitter เขาไม่มี Instagram เขาไม่มี TikTok เออ นั่นก็หมายความว่าการนำเทคโนโลยีของเขามาใช้เนี่ยของเขาเนี่ยมีเพียงมีอยู่อย่างจำกัดนะจำกัดคือในรูปแบบเว็บไซต์อย่างเดียวเท่านั้น เราสามารถที่จะพัฒนาสื่ออื่นได้ เพราะเขาไม่มีช่องทางอื่นไง เขามีแค่เว็บไซต์ เออ แต่ถ้าเขามีทั้งเว็บไซต์ ไอ จี TikTok Instagram Facebook มีทุกอย่างครบหมดแล้ว มี YouTube YouTube มีทุกอย่าง perfect หมดแล้ว เราก็ไม่ไม่สามารถที่จะไปทำให้เขาได้นะ เพราะว่าบริษัทหรือสถานประกอบการเขามีอยู่แล้วนะครับ ก็เราก็จำเป็นที่จะต้องหาสถานประกอบการใหม่ที่เขาประสบปัญหา นะต่อมา สองจุดสาม ปัญหาด้านการเข้าถึงสินค้าและบริการ นะครับ บริษัทมีปัญหาด้านนี้ไหม เช่น ลูกค้าหาบริษัทไม่เจอนะครับ ลูกค้าเดินทางมาบริษัทไม่ถูก บริษัทอยู่ไกลแหล่งชุมชน เออ ลูกค้ามีปัญหาต่างๆเหล่านี้ไหม ถ้ามีเราก็เขียนว่ามีคือปัญหาอะไร เช่น บริษัทตั้งไม่ได้ตั้งอยู่ในเขตชุมชน ไม่มีสถานที่จอดรถ ผู้คนไม่สัญจร ทำให้ลูกกลุ่มลูกค้าไม่สามารถที่จะเดินทางมายังสถานประกอบการได้ถูก อันนี้ก็คือปัญหา เห็นไหม คือปัญหานะครับ ซึ่งส่วนที่สองกับส่วนที่สามเนี่ย มันจะสัมพันธ์กัน นะ มันจะสัมพันธ์กัน ส่วนที่สองคือปัญหา ส่วนที่สามคือแนวทางในการแก้ปัญหา เมื่อกี้ถ้าเขา สองจุดหนึ่ง เขามีปัญหาด้านสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ นะ เราจะแก้ไขปัญหาด้านสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้สถานประกอบการได้อย่างไร เช่น ไปช่วยออกแบบสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางไหนก็ว่าไป อันนี้เห็นไหม เรียกว่าวิธีแก้ปัญหา ต่อมา บริษัทมีปัญหาด้านการนำเทคโนโลยีสารสนเทศไปประกอบการดำเนินธุรกิจ นะ คือไม่รู้จักการนำเทคโนโลยีมาใช้ เราจะแก้ปัญหาตรงนี้ให้เขาได้อย่างไร เมื่อกี้เราบอก ไปช่วยออกแบบสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์นะ เออ แล้ว สามจุดสอง เนี่ย เราก็อาจจะมีการพัฒนาเพจ Facebook พัฒนาช่องทางการติดต่อผ่านระบบออนไลน์ เห็นไหม สื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ผ่านระบบ ช่องทางการติดต่อผ่านระบบออนไลน์ สอดคล้องกันไหม นะ ถ้าเราดูดีๆ ฟังตั้งใจฟังดีๆ มันจะสอดคล้องกันนะครับ เพราะสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ผ่านระบบออนไลน์ ก็ไม่พ้น TikTok Facebook ไอ จี YouTube Twitter Instagram แล้วก็เว็บไซต์ถูกไหม เพราะฉะนั้นการนำเทคโนโลยีมาประกอบการดำเนินธุรกิจก็อาจจะเป็นช่องทางการจำหน่ายสินค้าออนไลน์ โดยการสร้างเว็บ e-commerce นะครับ การไปลงทะเบียนในเทพช็อป การไปลงทะเบียนใน Shopee ใน Lazada ใน GrabFood ใน ไลน์ แมน ใน Food Panda หรือใน Lalamove หรือในธุรกิจขนส่งอื่นๆนะครับ เนี่ยก็คือการ เขาเรียกว่าการนำเทคโนโลยีเข้าไปช่วยในการดำเนินธุรกิจ เห็นไหมหัวข้อที่หนึ่ง หัวข้อที่สองเนี่ย สองจุดหนึ่ง สองจุดสอง เราก็จะมาแก้ปัญหาด้วย สามจุดหนึ่ง สามจุดสอง ต่อมาหัวข้อที่ สองจุดสาม เราก็จะแก้ปัญหาด้วยหัวข้อที่ สามจุดสาม ก็คือเมื่อกี้ถ้าบอกว่ามีปัญหาด้านการเข้าถึงสินค้าและบริการของลูกค้า เช่น บริษัทอยู่ไกลแหล่งชุมชน บริษัทไม่มีที่จอดรถนะครับ บริษัทไม่ เขาเรียกอะไร ไม่เป็นที่รู้จักของลูกค้าของในสถานประกอบการ เราจะแก้ปัญหาได้อย่างไร เช่น เพิ่มช่องทางการติดต่อลูกค้า เพิ่มช่องทางการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ นะ เพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าโดยที่ลูกค้าไม่ต้องเดินทางมาที่บริษัท นะ มีการทำ Channel รีวิวสินค้าและบริการของทางบริษัทอยู่ตลอดเวลา เห็นไหม ก็เป็นการแก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้น ลูกค้าไม่จำเป็นจะต้องมาที่สถานประกอบการก็ซื้อสินค้าได้ ลูกค้าไม่เห็นตัวจริงของสินค้า ลูกค้าก็ดูรีวิวได้ นะครับ อันนี้คือการจัดทำโครงงานวิชาชีพที่ perfect และสมบูรณ์แบบมากนะครับ ระยะเวลาในการทำโครงงานประมาณ แปด เดือน นักศึกษาสามารถทำระบบทั้งระบบได้สมบูรณ์และ perfect ถ้านักศึกษาตั้งใจ แล้วระบบที่สมบูรณ์และ perfect นี้นะครับ สามารถใช้เป็นหลักฐานนะครับในการเทียบโอนประสบการณ์วิชาชีพ หรือใช้เป็นหลักฐานในการสมัครเรียนในระดับที่สูงขึ้น ใช้เป็นหลักฐานในการสมัครงานนะครับในสถานประกอบการต่างๆ ได้อีกด้วย และยังเป็นการเพิ่มโอกาสในการมีงานทำ ถ้าเราทำระบบดี สถานประกอบการที่เราไปทำให้เขานี่แหละ เขาจะสนใจในตัวเรา เราอาจจะมีงานทำตั้งแต่ยังเรียนไม่จบปวสก็ได้นะครับ นะ เพราะฉะนั้นอยากให้นักศึกษาทุกคนเนี่ยตั้งใจทำนะครับ จากนั้นมีการลงชื่อเซ็นชื่อผู้ให้ข้อมูลก็คือคนที่เราไปสัมภาษณ์นะครับ ต่อมาลงชื่อผู้สัมภาษณ์ แล้วก็ผู้บันทึกข้อมูล อันนี้คือผู้ให้สัมภาษณ์กับผู้บันทึกข้อมูลคือตัวนักศึกษานะครับ นะคือตัวนักศึกษาตรงนี้นะครับ คือตัวนักศึกษา ส่วนลงชื่ออาจารย์ที่ปรึกษาก็คือนะอาจารย์ที่ปรึกษาโครงงานของนักศึกษานะครับ ต่อมาภาพประกอบการสำรวจสถานประกอบการนะครับ ก็มีอยู่ให้คิดนะครับ เป็นบริเวณใกล้เคียงสถานประกอบการ ก็ถ่ายภาพรอบๆสถานประกอบการแล้วเลือกภาพที่เห็นโดยรวมมากที่สุดนะครับ ภาพการสัมภาษณ์ก็ขณะที่เราสัมภาษณ์เขานะ ในปัจจุบันเราอาจจะมีการสัมภาษณ์ผ่านสื่อออนไลน์ สื่อโซเชียลมีเดีย เช่น วิดีโอคอลผ่าน Facebook วิดีโอคอลผ่าน ไลน์ ก็เอาหลักฐานตรงนั้นมาใช้แทนได้นะครับ ต่อมาภาพภายในสถานประกอบการก็คือภายในร้านภายใน ตัวอาคารของสถานประกอบการ เขาให้ถ่ายแค่ตรงไหนก็ถ่ายตรงนั้น ไม่ต้อง อุ๊ย ผมต้องเข้าไปตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นนะครับ ไม่ต้องนะครับ เขาให้ถ่ายได้แค่ไหนเราก็ถ่ายแค่นั้นนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นภาพสินค้าและบริการนะครับ แล้วก็ลงวันที่ในการสำรวจนะ ลงวันที่ในการสำรวจ เออ แล้วก็ ลงชื่อข้อมูลนะครับ สมาชิกกลุ่มมีกี่คนก็ลงไป นะครับ นะ สมาชิกกลุ่มมีกี่คนก็ลงไปให้เรียบร้อยนะครับ จบแล้วสำหรับ แบบสำรวจสถานประกอบการ ต่อมานะครับ ก็แบบรายงานความก้าวหน้าการทำโครงงานนะครับ นักศึกษาจะต้องบันทึกโดยเริ่มบันทึกตั้งแต่สัปดาห์นี้นะ สัปดาห์ที่หนึ่ง นะ เวลาเขียนนะ วันนี้เราเริ่มสัปดาห์ที่หนึ่งใช่ไหม เราก็จะเขียนสัปดาห์ที่หนึ่งถึงสัปดาห์ที่สอง นะครับ เราเริ่มวันนี้ใช่ไหม ก็เป็นสัปดาห์ที่หนึ่งถึงสัปดาห์ที่สองนะครับ ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ เราเรียนโครงงานกันวันที่เท่าไหร่ วันที่สามพฤศจิกายนนะครับ เราก็เริ่มเขียนตั้งแต่วันที่สามพฤศจิกายนสองห้าหกสี่ถึงวันที่อะไร ก็คือวันที่เราเรียนโครงการกันโครงงานกันอีกครั้งในสัปดาห์หน้านะครับ ก็คือวันที่สิบ พฤศจิกายน อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ในสัปดาห์ที่หนึ่งถึงสองนะ ต่อมานะครับ ชื่อโครงงานเราก็เขียนให้เรียบร้อยนะครับ ชื่อนามสกุลนะครับ กรอกข้อมูล แผนการทำงานในช่วงเวลาดังกล่าว เช่นสัปดาห์แรกเนี่ย เรามีแผนการทำงานยังไง เช่นสัปดาห์นี้เราจะศึกษา จับกลุ่มโครงงานนะครับ มีการจับกลุ่มโครงงาน แล้วก็พูดคุยเรื่องการหาสถานประกอบการ อันนี้ก็เป็นการวางแผนแหละ นะ ต่อมาเมื่อวางแผนเสร็จแล้ว แผนการทำงานข้างต้นใช้เทคนิคกระบวนการรูปแบบ ดังนี้ เออ เมื่อไอแผนที่เราวางเนี่ยนะครับ จับกลุ่มโครงงาน เราจับกลุ่มโดยกระบวนการแบบไหน เช่น เลือกสมาชิกกลุ่มที่ อยู่ในละแวกเดียวกัน สามารถเดินทางหากันได้ นะ รูปแบบการเลือกสมาชิกกลุ่มเป็นยังไงนะครับ ผลการทำงานของสัปดาห์นี้ เช่น หนึ่ง ได้สมาชิกกลุ่ม จำนวน สาม คน สอง นะครับ เริ่มต้นสำรวจสถานประกอบการได้สถานประกอบการเป้าหมายประมาณ สาม ที่อย่างเงี้ยนะครับ แนวทางแก้ปัญหา ถ้ามีปัญหาก็ ต้องมีแนวทางแก้ เช่น ปัญหา หาสถานประกอบการไม่ได้ แนวทางแก้ไขอาจจะ ขยายพื้นที่ในการติดต่อสถานประกอบการให้กว้างออกไปนะครับ เช่น ชุมชนใกล้เคียงอะไรแบบนี้ ต่อมาสิ่งที่ต้องปรับปรุงถ้ามี นะครับก็ปรับปรุง ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องเขียนนะครับสิ่งที่ต้องการความช่วยเหลือ แต่ต้องการความช่วยเหลือจากใครล่ะอยากให้อาจารย์ที่ปรึกษาช่วยอธิบายเรื่องจุดๆๆอ่ะก็เขียนมาอยากให้อาจารย์ที่ปรึกษาแนะนำเรื่องอะไรก็เขียนมานะครับจากนั้นลงชื่อผู้รายงานนะครับแล้วก็ลงชื่อครูผู้สอนนะครับ แบบรายงานนี้ต้องทำทุกสัปดาห์นะครับเพราะฉะนั้น นักศึกษาจะต้องบันทึกสัปดาห์หนึ่งกลุ่มเนี่ย ต่อหนึ่งแผ่นเนี่ยต่อสัปดาห์นะครับมีสิบแปดสัปดาห์ก็สิบแปดแผ่นนะครับเทอมนี้เรามีสิบแปดสัปดาห์เทอมหน้าเราอีกสิบแปดสัปดาห์ก็เป็นสามสิบหกสัปดาห์เพราะฉะนั้นนักศึกษาจะต้องบันทึกทุกวันแล้วนักศึกษาจะจำได้ นะบันทึกทุกวันแล้วจะจำได้เองนะ อ่ะสำหรับวันนี้ก็จะมีเพียง สองอย่างที่นักศึกษาจะต้องทำคือแบบสำรวจสถานประกอบการนะครับแล้วก็วชศูนย์ศูนย์ห้าที่จะต้องบันทึกทุกสัปดาห์ นะครับ อ่ะโอเค นะครับในส่วนของ การจัดทำเอกสารและเนื้อหาในการเรียน วิชาโครงงานในวันนี้นะครับก็ จบลงเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราจะเช็คชื่อกันในระบบนะครับเราจะเช็คชื่อกันในระบบ อ่ะอ่ะ ลิงก์เช็คชื่ออยู่ในกล่องข้อความนะครับลิงก์เช็คชื่ออยู่ในกล่องข้อความนักศึกษาสามารถเข้าไปเช็คชื่อได้เลยนะครับก่อนจะจบการเรียนการสอนในวันนี้นะครับก่อนจะจบการเรียนการสอนในวันนี้ก็อยากจะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมว่าณตอนนี้นักศึกษากลุ่มไหนที่ได้กลุ่มแล้วบ้างนะครับกลุ่มไหนมีมีกลุ่มโครงงานแล้วบ้างและกลุ่มไหนยังไม่มีกลุ่มโครงงานติดปัญหาอะไรยังไงนะครับนักศึกษาก็สามารถแจ้งมาได้นะครับในช่องทางนี้เลยนะครับในช่องทางการประชุมการเรียนออนไลน์นี้เลยสามารถแจ้งข้อมูลมาได้เลย นะครับ นะสำหรับการ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับหลังจากเรียนโครงงานมาหรืออาจารย์ขาหนูยังไม่ได้จับกลุ่มเลยค่ะอนุนนี่นั่นนะครับเพราะฉะนั้นภายในสัปดาห์นี้ทุกคนต้องมีกลุ่มโครงงานนะครับทุกคนต้องมีกลุ่มโครงงาน สำหรับนักศึกษาที่ลงชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีปัญหาในส่วนไหนที่จะสอบถามเพิ่มเติมนะครับอาจารย์เจนก็ขออนุญาตปิด การประชุมไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนักศึกษาทุกท่านนะครับที่เข้ามา ตั้งใจเรียนกับในรายวิชาโครงงานนะครับแล้วก็ขอนักศึกษามีกลุ่มโครงงานและจับคู่กลุ่มโครงงานให้เรียบร้อยนะครับสัปดาห์หน้าเราจะเริ่ม ทำแบบนำเสนอโครงงานกันแล้วนะครับสัปดาห์หน้าเราจะเริ่มทำแบบนำเสนอโครงงานกันแล้วนะครับก็ขออนุญาตปิดประชุมไว้เพียงเท่านี้ครับ